ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว บินบินวิ่ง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 บินบิน
ฮักหวาน Home Cafe คาเฟ่แบบบ้านๆที่คุณก็ทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำชานมไข่มุก X โอเลี้ยง แล้วก็วันนี้เราจะใช้กาแฟโบราณของตรามือนะครับ ตักผงกาแฟมาเลยครับ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำร้อน เจ็ดสิบ มิลลิลิตรครับ วันนี้เราจะใช้วิธีการชงแบบใช้ถุงชงชานะครับ เราก็เทน้ำร้อนลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็เราจะใช้ช้อนคนๆครับ เพื่อให้ผงกาแฟเนี่ยโดนน้ำแบบทั่วๆ เราก็จะชักในลักษณะนี้ครับ ประมาณ ห้า ครั้งได้ครับ
อะไรนะชักกี่ครั้งนะ
ห้าครั้งวัยรุ่น
ห้าครั้งเลยเหรอ
Yes ใช่ใช่
พอชักเรียบร้อยแล้ว เราก็บีบเอาน้ำกาแฟออกมาครับ ก็จะได้น้ำกาแฟประมาณสัก หกสิบ มิลลิลิตรนะครับ
ถ้าง่วงให้ไปร้านกาแฟ ถ้าหาคน take care ให้มาหาเรา
และอีกส่วนหนึ่งครับ เราจะใช้ใบชาแดงอัสสัมในการชงชานมครับ เราก็ตักใบชามาครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็น้ำร้อนครับ เจ็ดสิบ มิลลิลิตรเหมือนกันครับ แล้วก็เราจะใช้ถุงชงชาในการชงเหมือนกันครับ เทน้ำร้อนลงไป แล้วก็ใช้ช้อนคนๆให้ผงใบชาเนี่ยโดนน้ำร้อนแบบทั่วๆนะครับ แล้วก็เราจะชักในลักษณะนี้อีก ห้า ครั้งนะครับ เราก็จะได้น้ำชามาประมาณสัก เจ็ดสิบ มิลลิลิตรนะครับ เราก็มาเตรียมนมสดรสจืด สามสิบ มิลลิลิตร จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เทลงไปเลยครับ แล้วก็นมข้นจืดอีก สามสิบ มิลลิลิตร เทลงไปเลย แล้วก็นมข้นหวานอีก สี่สิบ มิลลิลิตรครับ ก็เทลงไปครับ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พอเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมไข่มุกครับ สำหรับวิธีการต้มไข่มุกก็คลิกดูได้จากลิงก์ด้านบนเลยครับ เสร็จแล้วก็เทชานมลงไปก่อนครับ เพราะว่าชานมเนี่ยมีความหนาแน่นมากกว่า เราจะให้ดูในชั้นล่างครับ ใส่น้ำแข็งลงไปครับ แล้วค่อยๆเทน้ำโอเลี้ยงลงไปครับ ก็เทวนๆแบบนี้ครับ แล้วก็เราจะมาทำในส่วนของฟองนมกันครับ เราจะใช้นมช็อกโกแลตในการทำนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้นมรสอื่นก็ได้ครับ ตามใจเราเลยครับ ปั๊มปั๊มไปครับ แล้วก็จะได้ฟองนมละเอียดละเอียดแบบนี้ครับ โรยฟองนมลงไปครับ ราดท็อปปิ้งนิดนึงครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชานมไข่มุก X โอเลี้ยงของเรา เพื่อนๆเคยกินชานมไข่มุกแบบนี้ไหมครับ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปไปแยกย้ายแยกย้าย